ตนตรัยแล้ว พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ที่เคารพนับถือสูงสุดของเราชาวพุทธทั้งหลาย ต่อไปขอให้ทุกคนทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจให้สงบ สงบกายสงบวาจาสงบใจ เตรียมตัวถวายความเคารพสักการะนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ โดยจะกล่าวนำให้นักเรียนทั้งหลายได้ว่าตาม อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย บูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ